สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพาทุกท่านไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์แล้วค่ะผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาถึง สิบเจ็ด กันยามาดูกันนะคะว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดามขออนุญาตชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรและมีอะไรแล้วควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญด้านใดถึงจะดีมาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์เราจะพยากรณ์กันแบบไพ่เล่าเรื่องไพ่ใบแรกได้ไพ่สี่ไม้เท้าเขาบอกว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ใครที่ทำอะไรอยู่กำลังจะประสบความสำเร็จนะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรมันไม่มันไม่สำเร็จได้เพราะว่าคุณไม่ได้ลงมือทำแต่ถ้าคนที่ลงมือทำแล้วในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะได้รับข่าวดีจะประสบความสำเร็จส่วนใครที่มีคนรักรอคนรักขอแต่งงานในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้มีเกณฑ์ถูกขอแต่งงานมีเกณฑ์อาจที่จะได้ร่วมหอลงโลงได้เอ่อแต่งงานกันนะคะ นะคะแต่สำหรับใครโสดอยู่ก็จะเจอคนถูกอกถูกใจ และสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็วไพ่ใบต่อมาได้ไพ่สิบดาบ ระมัดระวังสักนิดนึงนะสำหรับใครที่ทำอะไรก็ตามถึงแม้จะประสบความสำเร็จแต่บนความสำเร็จของคุณย่อมมีคนหมั่นไส้มีคนคอยแทงข้างหลังคุณอยู่นะสำหรับชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์มีคนคอยกลั่นแกล้งมีคนคอยแทงข้างหลังไม่ใช่คนเดียวด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังคนที่เราไว้วางใจคนที่เราคิดว่าเป็นเพื่อนราศีสิงห์ไม่รู้เป็นอะไรที่แปลกมากนะจะคอยถูกหักหลังอยู่เรื่อยๆราศีสิงห์เองคนที่หักหลังคุณนะเพศเดียวกัน อย่าไปคบกับคนเพศเดียวกันเยอะเกินไปมากเกินไปหรือคบได้ แต่อย่าไปพูดความลับให้ฟังเยอะคุณจะถูกแทงข้างหลังเอาจากคำพูดของคุณนี่แหละมาแทงข้างหลังคุณให้คุณเนี่ย เจ็บ นะคะส่วนราศีสิงห์บางคนบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการปวดเออเขาเรียกว่าอะไรนะ เลือดตกยางออกเกิดขึ้นหรือบางคนอาจที่จะ เป็นไมเกรนปวดหัวนะคะหรืออาจที่จะเป็นออฟฟิศซินโดรมหลังบ่าไหล่เอวสะโพกต้นขามีเกณฑ์ของการไปฝังเข็มเกิดขึ้น หรือบางคน อาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าอารมณ์ร้อนต้องระมัดระวังเนี่ยความอารมณ์ร้อน การที่พูดอะไรแตกหักรุนแรงเกินไปก็ไม่ใช่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่เจ็ดไม้เท้า ทำอะไรก็ตามคุณมีศัตรูคู่แข่งเยอะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องศัตรูคู่แข่งพยายามอย่า drop ตัวเอง drop ตัวเองลงไปเมื่อไหร่ คู่แข่งแย่งชิงลูกค้าคุณไปแน่นอน แย่งซีนคุณแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรต้องมีความกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา มันถึงจะทำให้ประสบความสำเร็จ เพราะคุณมีความโดดเด่นเหนือคนอื่น จึงมีคนคอยที่จะแทงข้างหลังคุณอยู่ Temperance บอกถึงการที่เรียกว่าชีวิตคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง อาจที่จะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการถูกโยกย้ายองค์กรในการทำงาน บางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น บางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าเดินทางอยู่บ่อยๆ หรือเป็นช่วงของการที่อารมณ์แปรปรวนง่าย บางคนก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนนะคะ บางคนก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องความแปรปรวนทางด้านอารมณ์ หรือบางคนก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น สุดแล้วแต่ราศีสิงห์ในแต่ละคนที่จะอาจจะเกิดขึ้นมาไม่เหมือนกัน อาจจะเกิดหลากหลายในแต่ละคน The World บอกถึงการที่เรียกว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ทำอะไรเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเรียกว่าดีมากเลยประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าคุณอาจจะไลฟ์สดขายของ คุณอาจจะไลฟ์สดทำเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจของคุณ หรืออาจจะบางคนเป็นหมอดูก็ไลฟ์สด มีลูกค้าตามมาดูดวงด้วยเยอะ และโดยเฉพาะลูกค้าต่างชาตินะคะ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นช่วงของการที่เรียกว่าคุณจะคิดอ่านทำอะไรค่อนข้างที่จะรอบคอบ เพราะประสบการณ์ต่างๆทำให้คุณเป็นคนที่รอบคอบมากยิ่งขึ้น เป็นช่วงของการที่ทำอะไรก็จะสำเร็จนะคะ สำเร็จและลุล่วงไปได้ด้วยดี ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ Tower โอ้ย Tower ติดกับสิบดาบ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องด้านอารมณ์สักนิดนึงนะ ชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ พอเวลาที่มันประสบความสำเร็จหรือมันมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตปุ๊บเนี่ย มันจะมีเรื่องแตกหักเสียหายเกิดขึ้นอย่างเช่น แตกหักกับเพื่อนฝูง แตกหักกับคนที่เรารัก เพราะอะไร เพราะเราจะเห็นธาตุแท้เขามากยิ่งขึ้น เมื่อไหร่ก็ได้ก็ตามที่เราดีเกินหน้าเขาปุ๊บ คุณจะเกิดความแตกหักขึ้น เพราะคุณจะรู้ทันทีว่า อ๋อ ไอ้คนที่เราคุยด้วย เราดีด้วย เราคิดว่าเขาเนี่ยคือ โอ้ย เพื่อนของคุณ เป็นคนที่ดีมากมายเลยทีเดียว เอาจริงๆแล้วพอเราดีขึ้นมาปุ๊บเนี่ย คุณจะรู้ธาตุแท้ของเขา ให้ระมัดระวังการที่หลุดออกจากตำแหน่งแบบไม่คาดคิด จากการที่มีคนคอยใส่ร้ายป้ายสีคุณ ให้ระวังเรื่องด้านอารมณ์ที่อย่าใช้คำพูดคำจาที่แรงลงไป มันจะเกิดการแตกหัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน <coughs> ระวังอุบัติเหตุด้วยนะ สำหรับชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ ไม่ได้หมายถึงว่าทุกคน แต่บางคนอาจจะเกิดอุบัติเหตุที่ค่อนข้างรุนแรง แต่บางคนอาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ขึ้นอยู่กับว่าดวงแต่ละคนแข็งไม่เท่ากัน ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่เด็กเหรียญ เด็กเหรียญก็บอกว่าใช้จ่ายยังฟุ่มเฟือยอยู่นะ ชาวราศีสิงห์ การเงินของคุณอ่ะ มันจะเข้ามาอย่างรวดเร็ว แล้วก็ไปอย่างรวดเร็ว อาจจะหมดไปกับลูกกับหลาน อาจจะหมดไปกับการสปอยตัวเองก็ได้นะคะ <coughs> ใบต่อมาได้ราชินีดาบ ราชินีดาบก็บอกว่าในที่นี้ชาวราศีสิงห์ทำอะไรควรทำคนเดียว อย่าไปทำร่วมกับผู้อื่นจะดีกว่า ถ้าทำคนเดียวคุณจะมีความโดดเด่น กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจได้มากยิ่งขึ้น แต่ไปทำร่วมกับผู้อื่นปุ๊บมันจะเป็นการจอยความคิดกันละ เพราะฉะนั้นงานคุณจะไม่ก้าวหน้า ดีที่สุดคือการทำคนเดียว เมื่อทำคนเดียวแล้วประสบความสำเร็จแล้วดีขึ้นแล้ว ค่อยหันไปช่วยไปช่วยผู้อื่นนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้เก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้าทำอะไรอย่าจับจดนะ ชาวราศีสิงห์ คิดอยากจะหยิบจับทำอะไรทำให้มันแน่นอนไปเลย ไม่ใช่เหมือนไม้หลักปักขี้เลนเดี๋ยวอยากทำเดี๋ยวไม่อยากทำ มันจะเป็นการจับจดแล้วคุณก็จะทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่าง การที่จะสำเร็จได้มันสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเองนะ อย่าไปคาดหวังนะว่าจะมีคนมาช่วยคุณ ทำให้คุณผลักดันคุณให้คุณสำเร็จ ดวงนี้เป็นดวงที่ต้องช่วยเหลือตัวเองถึงจะถึงจะประสบความสำเร็จ ควรไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญเดี๋ยวมาดูตอนท้าย ไพ่ใบต่อมาได้สี่เหรียญ สี่เหรียญเขาบอกถึงการที่เรียกว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณจะมองที่ผลประโยชน์ เป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่างกเงินแหละ ทั้งงกเงินทั้งดูถูกเงินด้วย งกเงินก็คือฉันต้องการที่จะอะไรก็ตามฉันมองที่ผลประโยชน์ ดูถูกเงินคืองานที่ได้เงินน้อยเกินไป ฉันไม่เอา ฉันอยากได้งานที่ได้เงินเยอะๆ อย่าไปเลือกงาน งานเงินมากเงินน้อยเอาไว้ก่อน แล้วมันจะทำให้คุณค่อยๆเก็บสะสม ทำให้คุณมีขึ้นมาได้ Tower ที่มันอยู่ติดกับสี่เหรียญนี่หมายถึงการที่เรียกว่าระวังการใช้จ่ายด้วยนะ คุณอาจจะดูงกกับคนภายนอกแต่คุณอะ spoil ตัวเอง ใช้กินหรูอยู่ดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมาก เพราะฉะนั้นเงินจะเข้ามาจะมีเก็บหรือไม่มีเก็บมันอยู่ที่ตัวคุณ คุณจะ spoil คนในครอบครัว กับคู่ครองของคุณกับลูกกับหลานกับพี่พี่น้องไม่ให้ แต่พ่อแม่ให้นะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ The Sun The Sun ก็บอกว่าเอาประสบการณ์เก่าๆเนี่ยทิ้งไว้ข้างหลัง เรื่องราวที่มันไม่ดีอะไรเนี่ยทิ้งไว้ข้างหลัง เก็บไว้แค่เป็นประสบการณ์ แล้วมุ่ง เอ่อเขาว่าเดินหน้า หา เดินหน้าเข้าหาความเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวก่อน เดินหน้าเข้าหา เอ่ออนาคตใหม่ๆนะคะ เดินหน้าเข้าหาอนาคตใหม่ๆ เอาความล้มเหลว เอาสิ่งผิดพลาด เก็บไว้เป็นประสบการณ์ข้างหลัง เมื่อเราเจอ เมื่อเราเดินหน้าเข้าหาอนาคตใหม่ๆ แล้วบางทีเราอาจจะเจอเรื่องราวแบบเก่าๆที่ผ่านมา มันจะเป็นประสบการณ์แล้วล่ะ มันจะทำให้เราอะรู้จักว่าจะป้องกันตัวแบบไหน ที่จะไม่ให้เกิดความผิดพลาด ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์จะเริ่มดีตอนปลายเดือนนะ ปลายเดือนพฤศจิ ต้นเดือนกลางเดือนยังไม่ค่อยดี แปดถ้วยถึงแม้มันจะเริ่มต้นดีขึ้นหรืออาจจะมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่ขีดความอดทนของคุณค่อนข้างน้อยนะ คุณจะต้องปรับปรุงตัวเองนะขีดความอดทนค่อนข้างน้อยบทที่จะทิ้งก็ทิ้งซะง่ายๆอีกนิดเดียวจะสำเร็จแล้วคุณก็เกิดจะไม่เอาเกิดขึ้นคิดว่ายอมไปตายเอาดาบหน้าอาจจะเป็นการที่อ่อนไหวทางด้านอารมณ์ค่อนข้างมากเกินไปไพ่สรุปใบสุดท้ายจึงบอกว่า The Star คุณมีความโดดเด่น คุณมีความโดดเด่นเพราะฉะนั้นความโดดเด่นของคุณเนี่ยคนเขามองเห็นนะว่าคุณเป็นคนเก่ง มีความโดดเด่นหลากหลายทางเลยทีเดียว แต่คุณต้องกระตือรือร้นเขามองว่าคุณขาดความกระตือรือร้นไปสักนิดนึงนึกอยากทำก็ทำนึกไม่อยากทำก็ทำบทอยากจะทิ้งงานก็ทิ้งเลย ดังนั้นชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ทำอะไรก็ตาม อย่าอ่อนไหวแต่กับอารมณ์มากเกินไปอุ๊ยไอ้นู่นมากระทบจิตนิดนึงไอ้นั่นมากระทบใจหน่อยนึงไม่เอาแล้วไม่ทำหมดกำลังใจเนี่ยที่ไม่ทำก็เป็นเพราะคนนั้นเป็นเพราะคนนี้ คุณอย่าไปโทษใครคุณต้องโทษตัวคุณเอง คนเราทุกคนน่ะมันมีอะไรที่กระทบจิตกระทบใจอยู่ตลอดเวลาแหละ อยู่แต่ว่าจิตใจจะเข้มแข็งมากน้อยแค่ไหนถ้าอายุเรายังน้อย สักประมาณสิบกว่ายี่สิบ ยี่สิบขึ้นไป ถ้าคุณยังเป็นอะไรที่มากระทบจิตใจแล้วรับไม่ได้ท้อแท้หมดกำลังใจเลิกทำมันซะง่ายๆอย่างนั้นเลยอันนั้นไม่ว่าถือว่ายังประสบการณ์ชีวิตยังน้อยเกินไปถ้าเริ่มย่างก้าวเข้าสามสิบไปแล้ว ประสบการณ์ชีวิตเริ่มมีขึ้นมาระดับหนึ่งละ แต่ก็ยังไม่ได้จัดไว้เยอะ แต่ความอดทนต้องเริ่มเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าขาดความอดทนทิ้งแล้วเริ่มต้นใหม่ทิ้งแล้วเริ่มต้นใหม่ชีวิตคุณนับหนึ่งตลอดทั้งชีวิตคุณไม่มีวันรวยได้นะคะมาดูว่าเราควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญด้านไหน ไพ่ใบแรก ได้ไพ่ให้สักการะพระพิฆเนศพระพิฆเนศเป็นเทพของความสำเร็จนะคะในวันอังคารสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการงานและเห็นไหมเพราะวันอังคารเสริมเรื่องการกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจในการทำงานกล้าที่จะลงทุนให้ไปไหว้พระพิฆเนศในวันอังคารในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาเพื่อเสริมเรื่องด้านหน้าที่การงานของชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์นะคะ ไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าให้ซื้อเสื้อสีเหลืองสองตัวเสื้อสีเหลืองสีเหลืองแทนวันจันทร์นะคะสองตัวก็เป็นกำลังของดาวจันทร์อยู่แล้วในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีซื้อเสื้อสีเหลืองในวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ปีนี้โลกาวินาศ ซื้อเสื้อสีเหลืองไปใส่เพื่อดับโลกาวินาศบางทีนะขาดเสน่ห์ขาดเอ่อ ขาดอำนาจวาสนาบารมี ซื้อเสื้อสีเหลืองในวันอาทิตย์คุณจะซื้อใส่เองก็ได้ หรือคุณจะซื้อแจกเขาก็ได้ ถ้าแจกเขาก็เป็นทานบารมี ถ้าซื้อใส่เองก็เสริมเสน่ห์กับตัวเองนะคะ สองตัว เพื่อทำให้เรามีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น ช่วงนี้ขาดเสน่ห์ไปพูดอะไรกับใคร ดูมันแบบเขาไม่ค่อยเมตตาเท่าไหร่นะ เขาก็รับฟังอะ แต่เขาก็เฉยๆ ขาดอำนาจวาสนาบารมีด้วย พูดไปมันก็ดูไม่มีน้ำหนักพอ ไม่มีบารมีพอนะคะ เพราะฉะนั้นเสริมตรงนี้สักนิดนึง ระวังเรื่องสุขภาพสักนิดนึงด้วยนะ เพราะว่าเนี่ยเสริม เสริมใส่เสื้อสีเหลือง เสริมเกี่ยวกับเสน่ห์ด้วย เสริมให้ตัวคุณอ่ะ เอ่อ ไปดับโลกาวินาศ ไอ้การเจ็บไข้ได้ป่วย ไอ้การที่เกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุต่างๆ มันจะได้หนักเป็นเบานะคะ ใบต่อมาให้สวดพระคาถาประจำวันอังคาร ในวันอังคารแสดงว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ ปัญหาหนักของคุณคือเรื่องการงานนะคะ เรื่องการงานเขาบอกว่าให้สวดพระคาถาประจำวันอังคารในวันอังคาร แปด จบ ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที สวดพระคาถาประจำวันอังคารในวันอังคารสวดแค่แปดจบ เซิร์ช Google ดูมันก็มีนะคะ มันเป็นคำท่องสั้นๆ สวดเสร็จแล้วให้แผ่เมตตาให้กับตัวเองแล้วก็สรรพสัตว์ กล่าวขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรและอโหสิกรรมให้กับคนที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับเรา แล้วก็กรวดน้ำนะคะ กรวดน้ำ เอ่อ ขอให้บุญกุศลที่เราเจริญสมาธิหรือว่าสวดสวดมนต์ภาวนาเนี่ย ให้เจ้ากรรมนายเวรไม่ว่าจะอยู่ภพภูมิใด ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญกับเราและได้รับผลบุญนี้ และขอให้อโหสิกรรม ต่อกัน เอ่อ ขาด ขอให้ <coughs> อโหสิกรรมต่อกัน หมดเวรหมดกรรมต่อกันตั้งแต่วันนี้เวลานี้วินาทีนี้เลยนะคะ และขอให้การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เสริมเรื่องการงานพระคาถาวันอังคารก็เสริมเรื่องการงาน เสริมเรื่องความกล้า ทำให้เราจิตใจมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น กล้าคิดกล้าทำมากยิ่งขึ้นนะคะ การงานก็ดูที่จะโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ทั้งไหว้พระพิฆเนศ ทั้งท่องสวดคาถา บูชา เอ่อ ในวันอังคารด้วยนะคะ ไหว้พระพิฆเนศด้วยเพื่อเสริมให้การงานของคุณสำเร็จ อาจจะมีคนผลักดันสนับสนุน แต่อยู่ดีๆเขาเหมือนจะสนับสนุนแล้วก็หายไป มันจะทำให้เขาอะระลึกถึงเราขึ้นมา แล้วสนับสนุนเราต่อนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี เอ้ย ขออภัย สำหรับผู้ที่เกิด เอ่อ ราศีสิงห์ เอ้า ไปมาจากไหนในวันพฤหัสบดี สำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์แล้วนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูกับมาดามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ